เห็ดปวกค่ะพี่น้อง เห็ดปวกขึ้นอีกแล้วจ้า นี่ ขึ้นอีกแล้วจ้ะ ขึ้นอีกแล้วนี่ ดอกสองดอก หมู่ทางนั้นก็มีนะคะ พี่น้อง อยู่ทางพุ่นก็มี ทางนั้นเฒ่าแล้ว เฮาบ่เฮาบ่เก็บเพิ่นนะคะ พี่น้องบ่ค่อยมาเบิ่ง โอ้ยยายมาทำความสะอาดให้เพิ่นว่าเห็ดอีหยังบุถอนถิ่มพะนะ ก็เห็ดปวกคักๆนี่แล้วนี่ เพราะว่าอันสิบ่ทันได้เก็บเด้อค่ะ พี่น้องมันก็สิขึ้นจังซี่จังซี่เฮาสิเอาไว้ ให้มันเป็นเชื้อต่อไปนะคะ พี่น้องอู้ยขึ้นงามอยู่เด้เห็ดปวกข่อย ปีนี้ขึ้นหลายค่ะ พี่น้องขึ้นตามสาย ข้างกำแพงหมู่นี่ขึ้นเบิดเลยค่ะ พี่น้อง เอาอันนั่นแหม่ยามเฮาไปเก็บเห็ดมาเฮาล้างขาเห็ดล้างอีหยังเอามาสาดไว้โอ้เพิ่นเกิดเด้นี่ นี่อยู่เหงานี่ก็เกิด อันเฒ่าแล้วหมู่หนึ่งหมู่ออกงวดก่อนก็เฒ่าแล้วเฮาก็ปล่อยให้เพิ่นเฒ่า เป็นสปอร์เป็นเชื้อไปนะคะ พี่น้องเบิ่งแน่ อุ้ยเห็ดเราเห็ดเรา <laughs> ทุกคน